สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ชาวบ้านและฆราวาสนะครับก็ยังมีสิ่งที่จำเป็นและสำคัญนะในการดำรงชีวิตนะครับนั่นก็คือเรื่องของการทำมาหาเลี้ยงชีพ หลายครั้งหลายหนนะครับเราก็ทราบดีนะใครมีลูกหลานก็ต้องส่งไปเรียนหนังสือนะและการเรียนหนังสือธรรมดานะใครที่คิดว่าไปท่องท่องจำจำนะครับทำตามๆกันเนี่ยก็คงไม่ใช่ยุคสมัยนี้นะยุคสมัยนี้นะต้องเป็นบุคคลที่มีความคิดสร้างสรรค์นะมีจินตนาการที่ดีนะครับจึงจะสามารถสร้างประดิษฐ์นะคิดค้นวิธีการนะเทคโนโลยีต่างๆนะครับเพื่อพัฒนา นะสิ่งต่างๆให้มันเกิดการ ปรับปรุงที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดสร้างสรรค์นะครับเรื่องของการจินตนาการต่างๆที่เป็นประโยชน์นะสร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นเนี่ยทราบหรือเปล่าครับว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะถ้าไม่ได้เกิดมาจากจิตที่สงบ พูดง่ายคือความคิดสร้างสรรค์จินตนาการที่ดีนะครับประดิษฐ์สิ่งต่างๆใหม่ๆนะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะพัฒนาสิ่งใหม่นะให้ก้าวหน้าไปเนี่ยล้วนเกิดจากจิตใจที่สงบนะครับจิตใจที่วุ่นวายจิตใจที่สับสนนะจิตใจที่ว้าวุ่นเนี่ยไม่สามารถคิดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆได้นะ รวมถึงนะครับเรื่องของศิลปะนะความเป็นศิลปินนะการแต่งเพลงนะครับการสร้างงานศิลปะ นะครับการทำสิ่งต่างๆเนี่ยนะที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์นะต้องเกิดจากจิตใจที่สงบนะจิตใจที่เป็นสมาธิเป็นสำคัญนะครับ ที่เราสู่ฟังว่านะท่านที่เห็นผมทำคลิปต่างๆนานานะครับเอ๊ะทำไมนะเกิดคลิปขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับในแต่ละวันแต่ละวันต้องบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยนะเวลาผมมีเวลาว่างนะครับนะผมไม่ใช่ว่ามีแต่ดูหนังฟังเพลงนะหรือว่าวุ่นไปกับโลกนะครับผมมักจะมีเวลานะอยู่บ้านนะบางทีผมจะชอบเดินจงกรมนะเดินไปเดินมานะหรือบางทีผมก็นั่งสมาธินะให้จิตสงบสงบนะครับ แล้วก็พอจิตเราสงบสงบนะจิตเราเหมือนกับโปร่งๆสบายๆนะมันก็จะมีความคิดดีๆผุดขึ้นมาเอ๊ะวันนี้เราจะทำคลิปเรื่องไหนดีนะครับเรื่องนี้มันเกิดประโยชน์นะครับแก่บุคคลทั่วไปนะโดยหลักที่เราใช้ก็คือว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยนะเป็นมุมมองบูรณาการก็ตามนะแต่ตั้งอยู่บนหลักที่เราพิจารณาอย่างมีเหตุมีผลนะครับเป็นความจริงนะครับแล้วก็เป็นการคาดการณ์เหตุปัจจัยต่างๆนะที่จะเป็นประโยชน์นะครับกับตนเองและผู้อื่นนะครับนั้นเมื่อคิดแบบนี้เนี่ยหลายครั้งหลายหนพอจิตเราสงบสงบนะครับมันก็จะเกิดความคิดสร้างสรรค์ผุดความคิดดีๆขึ้นมาหัวข้อคลิปดีๆขึ้นมานะที่จะทำเนื้อหาสาระนะครับนะเพื่อเป็นประโยชน์นะครับกับสังคมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับทำแล้วมีความสุขนะทำไปแล้วเนี่ยนะตั้งอยู่บนจิตที่เป็นสมาธินะจิตที่เป็นสงบนะความคิดสร้างสรรค์แบบนี้ก็ผุดมาเรื่อยๆนะก็เรียกว่า ทุกครั้งที่มีเวลานะจะชอบเดินจงกรมนั่งสมาธินะให้จิตเราสงบสงบนะจิตเราเย็นเย็นเดี๋ยวความคิดดีๆก็ผุดขึ้นมานะจึงเล่าสู่กันฟังนะสำหรับขั้นที่ทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินดนตรีนะครับการสร้างคลิปสร้างอะไรก็แล้วแต่ทำคอนเทนต์อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะที่เป็นความคิดสร้างสรรค์การประดิษฐ์ต่างๆเนี่ย ล้วนแต่นะครับต้องอาศัยสมาธิเป็นพื้นฐานทั้งสิ้นเลยนะเพื่อให้ความคิดดีๆผุดขึ้นมานะครับความคิดดีๆจะไม่สามารถผุดขึ้นมาได้นะถ้าจิตเราว้าวุ่น ถ้าจิตเราสับสนถ้าจิตเราตกอยู่ในความเครียดนะความวิตกกังวลนะครับความห่วงความกังวลความกลัวอย่างเงี้ย นะกลัวไม่ประสบผลสำเร็จกลัวความผิดพลาดกลัวนู่นนี่นั่นมันไม่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับหรือว่า จิตที่มันเคร่งเครียดมากเกินไปนะจิตที่มันเพ่งนะกับผลงานมากเกินไปก็ไม่เกิดความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์จะเกิดขึ้นเมื่อจิตเราสบายๆนะจิตเราสงบสงบ นะครับมีพลังนั่นเองนะเรานึกถึงภาพนะครับจิตเราที่สงบสงบนะครับแล้วก็มีพลังนะครับมันก็จะมีความคิดผุดขึ้นมาแล้วเราก็เห็นชัดเจนในการหยิบจับคว้าความคิดดีๆนั้นขึ้นมานะสร้างสรรค์เป็นประโยชน์ทั้งตนเองและผู้อื่นนั่นเองนะครับจึงมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเกิดมาจากจิตที่สงบนะครับนี่คือผลจากการทำสมาธิเพราะฉะนั้นทุกท่านมีเวลานะครับนะแบ่งเวลาในแต่ละวันนะทำสมาธินะสัก 15 20 นาที 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงจะเป็นประโยชน์มากนะครับในการงานของท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ